กลับมาครับผู้ชมครับอขอดูการเมืองหน่อยวันนี้นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลลูกชายลูกสาวและภรรยาก็คือคุณจ๋าธนนนท์นะครับร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ท่ามกลางสสนี่ ลูกชายน่าจะเป็นเสื้อสีฟ้า
ใช่ครับ
นายกคนที่สามสิบสองลูกชายยังยืนใกล้ไม่ได้เลยนะคุณธรรมนัสยืนติดแทนลูกชายเลยนะ
ครับ
นี่ในหน้าเค้กเขียนว่ายังไงบ้าง
ก็หน้าเค้กเองเนี่ยก็คือมีการลักษณะก็คือเขียนข้อความเอาไว้เป็นข้อความเขียนว่าอนุทินเป็นภาษาอังกฤษและเค้กเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมสีขาวฟ้ามีรูปคุณอนุทินด้วย
อืม นี่นี่มีตัวอินเสิร์ตหน้าเค้กมาไหมเลขสามสิบสองก็คือนายกคนที่สามสิบสองเนี่ยนะฮะแต่วันนี้แหมลูกชายลูกชายยังยืนไม่ติดคุณพ่อเลยคุณธรรมนัสยืนซะติดเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่นี่ครับลูกชาย นี่ แล้วเอาจริงวันนี้ ตอนที่ลูกชายของท่านนายกคุณเสรณีใช่ไหมชาญวีรกูลท่านมาถึงเนี่ยเห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวได้ถามเลยบอกอวยพรอะไรคุณพ่อบ้างซึ่ง
ใช่ครับ
ก็บอกว่าขอให้คุณพ่อมีความสุขมากๆอายุยืนยาว
ครับ
แล้วนักข่าวก็ถามว่าคุณอนุทินเขาว่ายังไงบ้างคุณเสรณีบอกว่าคุณพ่อหอมแก้มแล้วก็ให้ของขวัญอะไรไหมเห็นบอกซื้อเสื้อแจ็คเก็ตให้เดี๋ยวมีเสียงลูกชายด้วยนะครับลองฟังดูหน่อย
โอ้ แล้วคุณพ่อว่าไงบ้าง ก็หอม พ่อหอมแก้มกัน ครับ ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณครับ
คือแน่นอนแหละตอนนี้ใครใกล้ตัวนายกเนี่ยจะเป็นที่สนใจหมดไม่ว่าจะเป็นลูกชายเองก็ดีและแม้แต่ลูกสาวใช่ไหมหรือแม้แต่ภรรยาหรือแม้แต่ท่านนายกส่วนวันนี้นักข่าวก็ถามก่อนจะเป่าเทียนกันเนี่ยนะครับว่านายกขอพรอะไรตอนสี่โมงเย็นนายกบอกขอให้ประเทศสงบแล้วก็ถามว่าย่างก้าวสู่ปีที่ห้าสิบเก้าแตกต่างจากปีที่ผ่านมาอย่างไรท่านนายกบอกต้องทำงานหนักขึ้นหลายเท่าตัวนักข่าวก็เลยรีบถามว่ารายชื่อครม.ทูลเกล้าหรือยังนายกบอกอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายชื่อแต่ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยคุณธรรมนัสน่าจะต้องได้นั่งแหละเพราะเห็นยืนประกบประกบชิดยิ่งกว่าลูกชายเขาอีกนะฮะ
ครับ
ครับท่านนายกวันนี้วันเกิดเราอยากขอพรให้เราประเทศชาติบ้างครับ
ผมก็ต้องต้องขอให้ประเทศชาติเรา มีความ สงบนะครับแล้วก็มีความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าประชาชน ทุกคน มีความสมัครสมานสามัคคีกันอยู่ดีกินดี นะครับ ก็ ขออย่างนี้มาโดยตลอดไม่ใช่เพิ่งมาขอปีนี้ปีนี้ก็คงแตกต่างจากทุกปีหน่อยนะครับก็คงต้องทำงานหนัก มากขึ้นหลายเท่าตัว ภาระความรับผิดชอบมันเพิ่มมากขึ้น แต่ก็จะก็ก็จะทำ อย่างเต็มที่นะครับ อย่างน้อยก็ได้บอกแล้วว่าไม่มีวันหยุดก็ไม่มีวันหยุดจริงๆนะครับเร็วๆเร็วๆนี้แหละครับนะครับเพราะว่า อย่างที่ผม ได้แจ้งไปก็คือตอนนี้รายชื่อเนี่ยได้นำส่งไปทางการตรวจสอบหมดแล้ว
นี่ครับแต่วันนี้เอาจริงที่คึกคักก็คือว่าที่รัฐมนตรีต่างๆทยอยกันมาที่พรรคภูมิใจไทยคือก็ไม่น่าแปลกใจหรอกเพราะวันนี้วันเกิดนายกเนี่ยนะฮะอย่างคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศวันนี้ท่านก็เดินทางมาด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคือท่านถูกจับตามองเพราะท่านน่าจะเป็นคนเคาะเหมือนกันว่าจะเปิดปิดด่านชายแดนหรือไม่ซึ่งท่านเองเนี่ยก็บอกว่าต้องดูการประชุม จี บี ซี ที่จะเกิดขึ้นก่อนส่วนถามว่าอ้าวแล้วส่วนตัวท่านล่ะท่านมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศท่านมองยังไงท่านก็บอกว่าก็ต้องดูจากผลประชุมแล้วก็ตามที่พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ท่านได้มีการพูดคุยผลการประชุมเป็นอย่างไรก็ว่ากันตามนั้นเนี่ยนะฮะมันจะต้องดูทั้งควบคู่กับผลการประชุมและการปฏิบัติงานส่วนที่คนเรียกร้องไม่ให้เปิดด่านก็ต้องดูว่าสิ่งที่ประชุมกันกัมพูชาปฏิบัติตามหรือไม่มีเสียงของท่านว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศด้วยนะฮะ
ส่วนตัวท่านมีมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะปิดเปิด
ก็อันนี้เป็นเรื่องนี้ต้องคุยกันก่อนนะครับผมก็ดูจากผลการ จี บี ซี ที่ท่านรัฐมนตรีช่วยรัฐพลแถลงไปนะครับเราก็ต้องดูว่ามีการปฏิบัติตามแต่โดยทั่วไปผลการประชุมก็ ออกมาดีนะครับแต่ อยู่ที่การปฏิบัตินะครับ
รอดูการปฏิบัติของเขมรด้วยวันนี้เห็นบอกว่าอีกหนึ่งท่านเองเนี่ยก็คือคุณสุภจีว่าที่รัฐมนตรีพาณิชย์นะครับท่านก็เดินทางมาด้วยเหมือนกันแล้วก็บอกว่าวันนี้การเดินทางมาวันนี้เพื่อหารือนโยบายเศรษฐกิจแล้วก็เตรียมที่จะต้องแถลงนโยบายนี่ฮะสั้นๆสั้นๆเป็นรัฐมนตรีที่สังคมคาดหวังและจับตามองหลังจากนี้